เด็กชอบคาร์เนชั่น นมแคลเซียมสูง นมผงมี DHA
กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับผม
ครับผมช่วงนี้สามน้ามารอแล้วครับจำอวดหน้าม่าน
ครับผมทุกวันนี้ ภาษาย่อเยอะมากเลยนะ
ครับผมผมมีเยอะเลย
ตัวย่อเยอะมากเลย นี่ยุคนี้มาใหม่แล้ว
มีนะฮะ
ก็มีสายย่อ
สายย่อสายยืน
สายย่อสายยืนสายแดนสายเดี่ยว มาอีกแล้วสายฝอ
สายฝอคือแบบว่าฝรั่งนั่นเองฝอมาจากฝรั่งอาจจะชอบแต่งตัวเหมือนฝรั่งหรืออยากได้แฟนเป็นฝรั่ง
ฝรั่ง ประมาณนั้นอ้าวสามน้า
มารอแล้ว
มารอแล้วพร้อมแล้ว
ครับผม
กับคุณยายสายฝอ
ตอนคุณยายสายฝอ
เอ้ย โคตรนงผู้ชำนาญ ฉันเชี่ยวชาญหาผัวให้ อาชีพฉันคือนักหาผัวหาได้ชัวร์ละฉันมั่นใจ ผัวฝรั่งทั้งไทยแขกเทศอินเดียโปรตุเกสประเทศเล็กประเทศใหญ่หาผัวฝรั่งก็ไม่เคยพลาดฝรั่งขาดตลาดฉันยังหาได้ รับจ้างหาแฟนฝรั่งถูกใจกันทั้งสาวนอกสาวใน
เออ เอยชะเงยเงยชะเงยสวีดัดสวัสดีจ้า
ดีจ้า จ้า จ้า
วันนี้ยายมาให้หาผัวให้
อ้าวแล้วผัวยายละไปไหนแล้วไปแจ้งตำรวจเอามาหาฉันทำไม
เอองั้นฉันลาไปแจ้งตำรวจ
จ้าบ๊ายบาย
โอ้ยเดี๋ยวป้าหวดเข้าให้
เอาไหมอะ
โอ้ยไม่ใช่งั้น
ไงล่ะจ้ายาย
โอ้ย
ไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
ไม่ จะมาจ้างให้หาคู่ชีวิตช่วยเนรมิตให้หน่อยได้ไหม
อ๋อจะมาหาผัว
จ้า
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวฉันหาให้ แต่ว่ามีอยู่หลายเกรดมีหลายประเทศแล้วก็หลายที่หมาย
เหรอ
ถ้าโซนอังกฤษคิด 15,000
ถ้าโซนอเมริกา
20,000 ได้
โอ้
โซนยุโรป 52,000 ถ้าโซนบางบัวทองฉันก็มีขาย
งั้นฉันเอาโซนบางบัวทองจะได้เช่าห้องแถวแค
เอาไหมอ่ะ อ๋อเน้นใกล้เหรอเน้น
ราย จะบ้าไปแล้วก็มัง
ทำไมอ่ะ
โอ้ยจะบ้าไปแล้วก็มังหาผัวฝรั่งไม่ใช่หาผัวคนไทย
ไม่ยาย อ๋อฝรั่งหมดเหลือแต่มังคุด
มันน่าถีบเข่าสุดในงามไส้
โอ้ยใจเย็นๆล้อเล่นนาเดี๋ยวจะจัดหาผัวฝรั่งให้นี่
เฮ้ย มีนะมีนะมีนะ
ก่อนอื่นถามความชอบจะได้ตั้งกรอบสกรีนไว้
ความชอบปะ
เอาใติไหนเป็นคู่ชีวิต
เอาลูกครึ่งสวิตกับปลั๊กไฟ
อ๋อถ้าลูกออกมาคงเป็นคัดเอาโอ้ยจะกวนเท้าฉันไปถึงไหน ไม่เอาดิ
งั้นเอาฝรั่งอยู่นาน
ฮะ
เอาฝรั่ง
อยู่นานหรืออยู่ท่า
ที่อยู่ท่า
อะไรแน่
อยู่นานประเทศอะไรวะ
จีน
เอาจีนงั้นไม่ใช่อย่าง
เอาไหนแน่
ไปหลายประเทศ
โอ้โหคืออยากได้หลายประเทศว่างั้นเถอะ
ใช่มันสับสน
เอา สักประเทศหนึ่ง
เอาฝรั่งรัฐยูทาห์หนุ่มอเมริกามันถึงจะสะใจ
อ๋อเหรอ
เอาผมสีแบบสีเด่นๆเอาแล้วก็เป็นเจ้าของไร่
อ่ะฮะ อ๋อเอาเป็นเจ้าของไร่เลยนะมีฐานะอย่างนั้นเลยนะ
เป็นเจ้าของไร่
อ๋อได้
อยากได้ ผัวรวยๆจะได้ช่วยยายได้แล้วก็ส่วนสูงเนี่ยขอเน้น180 เซนขึ้นไป
อ๋อโอเคมีหนึ่งคน
นะ ว่า
รอเสียจนทนก็ไม่ได้
ขอดูรูปก่อนละกันจะได้ให้ฉันตัดสินใจ
ขอดูรูปก่อนแล้วกันก่อนยายนั้นก็จะตัดสินใจ นี่ไงรูปคนนี้นี่เป็นฝรั่งชั้นดีโคตรมั่นใจ
เอ้ยงั้นเอาคนนี้เลย
ได้
เอามาเสวยจะให้สะใจ
อ๋ออยากได้คนนี้ไปเป็นแฟนฉันคิด200,000เดี๋ยวฉันจัดให้
โอ้ยทำไมมันแพงอย่างนี
อ้าวฝ้รั่งชั้นดีนะจะเอาไหม
โอ้
ถ้าไม่เอาแฟนฝรั่งแกคิดดูมั่งว่าแกจะเป็นอะไร
เป็นไรอ่ะ
เดี๋ยวยายจะตายแบบไม่มีผัว
เอา
ยายไม่กลัวแล้วกันหรือยังไง เดี๋ยวยมพบาลคงด่ายายแน่โอ้ยยายแก่ๆนะหาผัวก็ไม่ได้
โอ้ย
เป็นขี้ปากของชาวบ้านหนังก็เหี่ยวยานแต่ก็โสดตาย
โอ้ยโอเคเอามาโหลด
เอานี่นะ
และ QR code มาสแกนจ่าย
เนี่ย QR code อยู่นี้โอนมาสิยายจะรออะไร
อ่ะ เท่าไหร่นะเกี้ย
200,000
200,000 นะ โอเคอ้าวไปแล้วนะ อะไรอะ
เสียงเงินเข้า
เขาฮะ
โอ้ยพอเงินเข้าปั๊บกราบคอรานี่พอเงินเข้าปั๊บกราบคอราผัวฝรั่งยายมาแล้วนะยาย
โชคดีโชคดีจ้า
จ้าจ้าจ้า จ้างั้นขอรา
ไม่ต้องมากวนใจ
จ้า โชคดีจ้ายาย
หัวฝัก
ผัวฝรั่ง
ฮะ
มาแล้วจ้า ผัวฝรั่ง
อุ้ยดีใจจังโอ๊ยตกใจ นี่มันฝรั่งหรือพุทธา ดูหน้าตาเหมือนคนไก่ตาย
นี่ผมไม่ใช่คนฝรั่งแต่ผมชื่อฝรั่งแต่เป็นคนไทย
ฮะ เอ้าอยาก ไอ้ที่ อยากได้นะคนอยู่ท่าหนุ่มอเมริกาก็ที่ว่าไว้
ผมนี่แหละคนอยู่ท่า
อยู่ท่าอเมริกา
อยู่ท่าน้ำนนไง
เฮ้ย ฉันสั่งฝรั่งหัวสี
เอ้าดูดีๆที่มันไม่สีตรงไหน
เอ้า
นี่หัวฉันละเป็นสีงอกไม่ได้หลอกน่าจะบอกให้
โอ้ย โอ้ยไม่ต้องปกอย่างแรง
อ๋อเขาใช้แอปแต่งเพื่อความสบายใจ
อ๋อไม่เป็นไรช่างมัน งั้นขอให้รวยแล้วกันยายทำใจ อย่างน้อยแกก็รวยมีไร่สวยๆไว้ค้าขายถึงแกไม่หล่อก็คงรวยล้น
ผมน่าจะจนกว่าคุณยาย
ว่า
ไร่ที่โคตรคนนั้นเขาเล่า
อ้าว
คือไร่กะเพราหลังบ้านไม้
เฮ้ย
เนื้อที่ไร่เกือบ2กระถางนี่แหละที่ทางที่วางไว้
โอ้
ผมกินแต่กะเพรา
ไอ
จะจนเป็นเต่าแล้วครับยายผมหวังไว้ให้ยายเลี้ยงเพราะเงินผมเกลี้ยงไม่เหลือใช้
เอาตาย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 กะจะให้ผัวเลี้ยงก็ต้องมาเลี้ยงผัวสงสัยหมดตัวจนตายเอชา เอชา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 
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
น้อยไหม อะไรอยู่ท่าอะไร
เลี้ยงอยู่ท่าน้ำเงินท่าน้ำ
ท่าอะไร
ยายหาคู่นั่นเอง
อ๋อเออ
หาหนุ่มๆให้สาวๆหนุ่มฝรั่ง
ไม่ตรงปก
ไม่ตรงปกก็คือไม่ตรงกับที่ดูไว้
เออ เขาชื่อฝรั่ง
ไม่ใช่คนต่างชาติ
เออ
ต้องดูดีไม่ใช่อย่างนี้ทาง สื่อออนไลน์ก็ดีบางทีใน Facebook เนี่ยบางทีเขาก็เขาเรียกว่าปลอมโปรไฟล์อ่ะ
อืม
บางทีไม่ตรงจริงนะ
อย่าว่าแต่หน้าคนเลย ของที่เราสั่งมาบางทีก็ไม่ตรง
โอ้ใช่
นี่พี่เพิ่งสั่งกางเกงมาเมื่อนี้เนี่ย
เป็นไงพี่
ใส่ไม่ได้หรอก
ครับ
บาง
เหรอ
บางเกิน บางเกิน
มันบางเลยใช่ไหม
เออเวลามันใส่มันดูสบายไง
ในแบบเขาใส่นะ
เออมันดูสบายดูสบายเราชอบเสื้อผ้าสบายๆไงก็เลยสั่งมาตัวใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้
สบายไหม มันแนบตัวนะ
ใช่เลยอ่ะบางเกินอ้าว
ดูให้ดีดีกว่านะฮะจะหาคู
ค่รับ
ครองก็พยายามดูให้ดีให้ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า
เอาคนที่ใช่ดีกว่า
ครับผม
ครับผมพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับผมคุณพระช่วย
10 หมื่น10 หมื่น10 หมื่นแม้ยิ้มระรื่นคงกลืนลงคอ คุณพ่อครับผมแย่ คุณแม่ครับผมจน10 หมื่นผมเหลือทนไปขอดิ้นรนให้คนขายลูกกิน